สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ 24 มิถุนายน 67 ครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาสู่พี่น้อง FC เช่นเคยครับผมครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมเซียนเด้อครับพี่น้องคลิปรวมเซียนครับบ่ว่าจะเป็น อาจารย์เอกครับผม อาจารย์เอก แล้วก็เซียนกระทุ่มแบนครับ อาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะ พี่พรครับ รวมไปถึง ทบทวนเลขธูปองค์พระพิฆเนศให้พี่น้อง FC พร้อมเด้อครับผมครับหัวบังหันท่านในมาครับพี่น้องเนาะ กะจิ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับผมจนถึงรอบวันพุธพุ่นแล้วครับพี่น้องรอบวันพุธครับก็มีวันศุกร์ครับผมบ่มา วันจันทร์กับมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะแล้วก็วันพุธอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะไปจุดอีกครั้งคือวันพฤหัสครับผมเหมือนงวด ก้อนหน้านี้เด้อครับผมครับเหมือนงวดก้อนหน้านี้ครับ 4 5มาออกวันพุธครับผมครับวันศุกร์กับบ่มา วันจันทร์กับบ่มาครับผมเลขธูปมาแตกวัน พุธครับพี่น้องเนาะครับ เอาในคลิปนี้ครับเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ลาวพัฒนารวมเซียนครับผมบ่ว่าจะเป็นเจ๊ปูเด่นเดินดี พ่อลาดพร้าวครับผมอาจารย์เอครับ คนภูเขาครับพี่น้องเนาะมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเด้อครับผม เอาคลิปนี้ก็อย่าเผลอครับพี่น้องครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียน นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เอาไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาอาจารย์เอกครับ21ที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นเขา6006ครับผมเขาตัวเน้นพร้อม จริงๆอาจารย์เพิ่น มักคือ6นี่นะครับพี่น้องเนาะครับ ประกบคู่กับ60ครับตกกับ ตัวขีดเส้นใต้พร้อม ชุดเต็มเพิ่นมี91พร้อมเด้อครับผมแต่ว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้ให้ เพราะว่ามัน ถือว่าเยอะแล้วครับพี่น้องเนาะนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับผม ครับอาจารย์เอกเข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วครับผมเลขเด่นเพิ่น วันนี้ขอให้มาอีกเด้ออาจารย์ครับผมทั้งบนทั้งล่างคือเก่าตัวเด่น งวดนี้ได้0กับ5เด้อครับพี่น้อง0กับ5 0กับ5ครับ ถ้าศูนย์ก็จะมี ของคนภูเขานะครับผมคลิปก้อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะเพิ่นมี เลขติดบนล่าง012ครับ ถ้าหากไปชนเลข เด่นของพอลาดพร้าวสูตรที่2นะครับผม ครับ สูตรที่2ของพอลาดพร้าว ครับประกบคู่ครับพี่น้องเนาะ08 03 58 53 07 02 57 52ครับ เน้นไปที่08 03ครับผมนี่คือหลักศูนย์ ถ้าหากก็จะมี58และ53ครับ ลาวพัฒนาอาจารย์เอกเด้อครับพี่น้องครับ ลาวพัฒนาพี่พรครับพี่น้องเนาะ ครับ ให้บนลงล่างครับผม9119ครับ สองตัวเพิ่นกับบ่หลายคูเด้อครับพี่น้องสามารถเล่นบนล่างได้ ครับ งวดนี้วิ่งบน6กับ5เน้นไปที่6ครับ2ตัวบน6 4 6 5 6 3 3 6ครับ หลักร้อย1 2 9 4เน้นไปที่1กับ2ครับชุด3ตัวบนพี่พรให้2 6 4 2 4 6 1 6 3 1 3 6ครับเน้นไปที่1 6 3 1 3 6เลขตัวกลับครับ นี่ครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพี่พรกันบนล่างน้ำครับพี่น้องเนาะ ต่อมาอาจารย์ผู้ครับผม งวดนี้ปล่อยทีเด็ดครับ เด็กติดศูนย์ก็เห็นหลายสำนักอยู่เลยครับผมหรือว่าศูนย์จะมา ครับ วิ่งลูดบนล่าง9กับ0ครับ2ตัวบนล่าง90 92 91 93 02 01 03เน้นไปที่92และ03อาจารย์ผู้ครับผม เซียนกระทุ่มแบนนี่ครับพี่น้องเด่นตัวไหน ต้องมีให้เห็นครับผมงวดนี้ตัวไหนเนาะครับผม604ครับพี่น้อง604 2ตัว3ตัวครับผม3ตัวบน593 504ครับ168 265 2ตัวบนล่าง02 34 65 04 84 68ครับ เบิ้ล66และ44ครับพี่น้อง ครับ เลข2ตัวอย่าเผลอได้ครับผม ครับ เข้าได้ง่ายๆให้กันครับพี่น้องเนาะครับผมอย่าเผลอเพิ่นเคยเดินดีประมาณหางวดติดกับผมเลข2ตัว แต่เลขเด่นนี่ ก็เดินดีครับพี่น้องสุดยอดด้วยกัน604ครับ ครับทบทวนเลขธูปแล้วครับพี่น้องจุดวัน อาทิตย์ว่างหันแหละครับพี่น้องเนาะ จุดอาทิตย์ว่างหัน ครับน่าจะเป็นวันที่20ครับ21ไม่มาครับผม24ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะแล้วก็26ก่อนที่จะจุดอีกครั้งวันพฤหัสหน้า ไทยก็จะเผลอได้ครับผม534ครับพี่น้อง พี่น้อง FC ก็คงจะเห็นในคลิปอยู่53 54และ34นี่แหละครับ ลาวพัฒนารวมเซียนในคลิปนี้ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผมครับลาวพัฒนากะนำมาเสนอสู่พี่น้อง FC เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องมักสำนักใดหรือว่า เบิ่งสำนักใดแล้วเขากับเลขโดนใจครับพี่น้องหรือว่าเบิ่งการประกบตัวเลขของเก่ามาเชียร์นี่แหละครับพี่น้องเนาะตัวเด่นตัวชนของแต่ละเซียนแต่ละสำนักครับผมเปรียบเทียบใส่กัน ครับ คลิปนี้ก็เป็น รวมเซียนของ อาจารย์เอกพี่พรครับผมเซียนกระทุ่มแบนอาจารย์ผู้ครับ นี่แหละครับพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ ถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันครับ24 มิถุนายน 67 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ